จริงๆแล้วนะคะ โลกเขาก็จะเหวี่ยงสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นมาให้เราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะ เวลาที่เรา เลื่อนฟีดอะเลื่อนฟีดเล่นเฟซหรือเล่น TikTok อะไรก็ตามอะ เราอะมีโฟกัสมีความสนใจอะไรอยู่ขนาดเนี้ยสังเกตดูสิ สมมติว่าเรากำลังแบบอยากจะซื้อเสื้อผ้าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเราเลื่อนฟีดดู สักแป๊บหนึ่งก็จะมีแต่แบบเสื้อผ้าออกกำลังกายมาเต็มฟีดเรา นี่แหละค่ะคือมันเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้นะ เวลาที่เราโฟกัสอยู่กับสิ่งไหนอ่ะสิ่งนั้นมันก็มักจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นวันนี้หลักการง่ายๆเลยในการใช้ชีวิต ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ เราก็จงเสพแต่สิ่งที่จะทำให้สนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จ ฟังบอดแคสต์ความสำเร็จอ่านหนังสือความสำเร็จ หรือพูดคุยคบอยู่แต่กับคนที่เขาจะส่งผลสนับสนุนให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ไวยิ่งขึ้น เพราะแทนที่ที่เราจะไปนั่งบ่น นั่งบ่นว่าเฮ้ยวันนี้ ทำไมอ่ะเราไม่สำเร็จสักทีเราทำไม่ได้สักทีมันยังไม่ถึงเวลาของเราหรออะไรอย่างเงี้ยแทนที่ว่าเราจะเอาเวลาไปพร่ำบ่นหาเหตุผลว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราบ่นอ่ะมันก็โลกเขาไม่รู้นะคะว่าเราอ่ะอยากสำเร็จ แต่เขารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังโฟกัสคือตอนนี้เรากำลังบ่นถึงสิ่งที่ เหตุผลที่ทำให้เราไม่สำเร็จบ่นโทษ มันก็ยิ่งทำให้เราอะค่ะเจอแต่สิ่งที่มันเขาเรียกว่ามันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่า เราอะจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นดังนั้นวันนี้เช็คง่ายๆเลยว่าตอนนี้เราเป็นแบบไหนเราเป็นคนขี้บ่นหรือเป็นคนโฟกัสกับความสำเร็จโฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง เพราะสิ่งที่เราเป็นอะมันจะทำให้เราอะได้ผลลัพธ์แบบนั้นในชีวิต อันนี้คือแบบธรรมชาติ